การบอกและการขอร้องให้ลูกทำอะไรสักอย่าง หรือบอกให้ลูกทำตาม นับว่าเป็นเรื่องศิลปะและเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ใช้การบอกกล่าว สั่งแบบไม่ถูกวิธี จะส่งผลให้เด็กรู้สึกต่อต้าน ทั้งการต่อต้านแบบตรงๆด้วยการเถียง หรือการดื้อเงียบที่ไม่เถียงแต่ก็ไม่ทำ ดังนั้นแล้ว คุณพ่อคุณแม่ควรตั้งรับ ต้องรู้จักวิธีการบอกลูกให้ทำตามให้ได้ผล ให้ลูกเชื่อฟังและไม่ต่อต้านกันค่ะ จะมีอะไรกันบ้าง ติดตามค่ะ หนึ่ง ดึงสมาธิของลูกมาหาแม่ก่อนทุกครั้ง ด้วยการเรียกชื่อ การเรียกชื่อนั้นจะเป็นการช่วยดึงความสนใจของเด็ก ก่อนที่จะเริ่มส่งข้อความอื่นๆตามไป ดังนั้นควรเว้นช่วงรอให้ลูกสนใจ และหันมาสบตา ก่อนที่จะพูดต่อ เพราะเด็กเล็กๆนั้น จะมีสมาธิในการฟัง หรือทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
การ
ในแต่ละครั้งเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องจูนสมาธิของลูกก่อนนะคะ แล้วค่อยส่งสารให้ลูกค่ะ สอง ใช้การพูดสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ การพูดสั้นๆจะมีลักษณะคล้ายๆกับการเตือน หรือการบอกมากกว่าการออกคำสั่งนะคะ เพราะการทำแบบนั้นจะทำให้เด็กรู้สึกดีกับตัวเอง และไม่รู้สึกว่าถูกบังคับให้ทำ อย่างเช่น แทนที่จะพูดว่า ไปกินข้าวได้แล้วนะ ก็ให้เปลี่ยนเป็น ไปกินข้าวกันเถอะลูก ทำแบบนี้แทนค่ะ สาม ให้ทางเลือกกับลูก การเสนอทางเลือกให้กับลูกนั้น เป็นการชี้นำให้เด็กๆรู้สึกว่า เขาไม่ได้ถูกสั่ง แต่สิ่งที่เขาจะทำนั้น เป็นสิ่งที่เขาเลือกเอง ทำให้ลูกมีความเต็มใจที่จะทำสิ่งต่างๆมากขึ้นค่ะ สี่ บอกล่วงหน้าให้ลูกได้เตรียมใจ การจะบอกให้เด็กทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในทันทีทันใดนั้น มันอาจจะเป็นเรื่องที่บังคับจิตใจกันมากเกินไป เพราะฉะนั้นแล้ว คุณแม่ลองบอกให้ลูกรู้ตัวล่วงหน้า อย่างเช่น อีกสิบนาที ลูกเก็บของเล่น แล้วเรากินข้าวกันนะ ก็จะช่วยให้ลูกได้เตรียมตัว เตรียมใจรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ห้า ใช้ท่าทางประกอบคำพูด การสั่งบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องพูดเยอะนะคะ ให้ใช้ท่าทางประกอบก็ได้ และให้ลูกตีความเอาเอง อย่างเช่น คุณแม่อยากให้ลูกเก็บรองเท้าให้เรียบร้อย คุณแม่ก็ลองเรียกชื่อลูก รอให้ลูกหันมาสบตา แล้วยิ้มให้ลูก แล้วมองไปที่รองเท้า จากนั้นก็ชี้ไปที่ชั้นวาง แล้วหันมาสบตาลูกอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้ก็เป็นการสั่งโดยที่ไม่ต้องพูดเยอะแล้วล่ะค่ะ หก พูดสะท้อนความรู้สึกของลูกก่อน อันนี้สำหรับกรณีที่ลูกอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ยาก อย่างกำลังร้องไห้งอแงอยู่ แทนที่คุณแม่จะบอกว่า หยุดร้องเดี๋ยวนี้ ก็ให้เปลี่ยนเป็น แม่รู้ว่าหนูไม่พอใจ แม่รู้ว่าหนูเสียใจ หนูร้องไห้ได้นะ ถ้าลูกรู้สึกดีขึ้นเมื่อไหร่ ให้ลูกหยุดร้องนะ แล้วมาคุยกับคุณแม่ ทำแบบนี้แทนค่ะ เพียงหกข้อนี้ เราก็สามารถบอกให้ลูกทำตาม เชื่อฟัง และไม่ต่อต้านแบบเห็นผลได้แล้วล่ะค่ะ แม่ๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ได้ผลเป็นยังไง คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปแบ่งปันกันได้นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามชมกันได้นะคะ จะมีคลิปดีๆ สาระดีๆ มาฝากกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ